ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าความตะลึงโลกนั้นบังเกิดขึ้นมาอีกแล้วที่ล่าสุดแบดมินตันไทยเราครับก็ทะลุรอบสี่ทีมสุดท้ายได้สำเร็จบาสเฟมครับเกมล่าสุดตบทารุณเต็งสามของโลกพร้อมกับเกมพลิกลุ้นแชมป์เจแปนโอเพ่นชิงเงินรางวัลรวมกว่าสามสิบล้านบาทเอาอีกแล้วครับไทยเรามาแรงอีกแล้วกับการแข่งขันแบดมินตันซึ่งรายการนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่ใหญ่ไม่แพ้กันครับเพราะว่ามีมือวางอันดับหนึ่งของโลกจากจีนเนี่ยโคจรมาเจอกับไทยเราด้วยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับแบดมินตันไทยเรานะครับก็โยกจากวอลเลย์บอลมาเข้าแบดมินตันกันบ้างครับที่ล่าสุดฟอร์มดีฟอร์มเด่นเหลือเกินกับบาสเฟมหรือว่าเดชาพลกับสุพิศราในการแข่งขันเจแปนโอเพ่นครับหลังจากเกมล่าสุดนั้นก็คว่ำมือสามของโลกจากฮ่องกงทะลุรอบสี่ทีมได้สำเร็จซึ่งการแข่งขันแบดมินตันทัวร์นาเมนต์นี้ครับเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour Super เจ็ดห้าศูนย์ โดยจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งต้องบอกได้เลยว่าคู่ที่ร้อนแรงที่สุดก็คงคู่ของบาสเดชาพลกับเฟรมสุพิศราที่เป็นคู่ผสมมือวางอันดับห้าของโลกครับโคจรมาเจอกับคู่จอมเก๋าตังซุนมานและก็เซยิงซวดมือวางอันดับสามของโลกและก็เป็นมือวางอันดับสามของรายการนี้จากฮ่องกงโดยสถิติก่อนหน้านี้ที่เจอกันมาทั้งหมดสี่ครั้งครับทั้งสองคู่ทั้งสองชาติเนี่ยก็สลับกันเอาชนะฝ่ายละสองครั้งเท่านั้นก็คือถ้าเกิดใครชนะในเกมนี้จะพลิกขึ้นนำทันทีโดยครั้งล่าสุดที่เจอกันครับก็เป็นศึกชิงชนะเลิศสิงคโปร์โอเพ่นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับและก็เป็นคู่ของบาสเฟมที่เอาชนะไปสองเกมรวดและก็เกมนี้ครับกลายเป็นว่าไทยของเราก็ยังมาดีกว่าทำได้ดีกว่าโดยเฉพาะน้องเฟรมเนี่ยที่ยืนบล็อกหน้าเน็ตได้ดีมากๆนะยืนเก็บยืนกดดันยืนชิดแบบโอ้โหทำเอาคู่ฮ่องกงเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับโดยเกมแรกทั้งสองฝั่งก็เล่นแบบสูสีแล้วก็ดุเดือดทั้งสองคู่เนี่ยก็ผลัดกันทำแต้มอย่างต่อเนื่องแล้วหลังจากนั้นคู่ของไทยเราครับพยายามสู้เต็มที่พยายามตบพยายามหาจังหวะฉวยโอกาสให้ได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังเป็นคู่ของฮ่องกงนะที่สามารถเก็บเซตแรกไปได้ก่อนด้วยสกอร์ยี่สิบสองต่อยี่สิบคะแนนดูเกมมันดูเดือดถึงขนาดนี้ครับแต้มเนี่ยสูสีคู่ขี้กันมากแต่ว่าหลังจากนั้นเกมที่สองครับหลังจากที่เราเองก็แพ้ไปในเกมแรกนะบาสเฟมคู่ของเราก็กลับมาด้วยความมุ่งมั่นและก็ confidence ที่เต็มเปี่ยมรวมไปถึงแก้เกมได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็เล่นได้อย่างมั่นใจเล่นได้อย่างมีโมเมนตัมคุมเกมได้ดีและสามารถทำแต้มฉีกหนีคู่ฮ่องกงไปได้อย่างเด็ดขาดแบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับก็สามารถเก็บเซตนี้ไปด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ตีเสมอได้หนึ่งต่อหนึ่งเซตโอ้โหแล้วมันต้องดูเดือดแล้วก็เด็ดขาดมาถึงเกมที่สองนะครับมาถึงเกมตัดสินเซตตัดสินเซตที่สามครับกลายเป็นว่าคู่บาสเฟมของไทยเรายังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ และก็เล่นได้หลากหลายกว่าทั้งการโจมตีที่ดุดันและก็การตั้งรับที่เหนียวแน่นทำให้คู่ฮ่องกงไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยเพราะว่าโดนเราบล็อกหน้าเน็ตอยู่ตลอดเวลารวมไปถึงเราตีอัดใส่ตัวด้วยนะครับทำให้จังหวะแก้เนี่ยมันเข้าทางเราเยอะมากก็เลยเป็นจังหวะสวนจังหวะตีของแนวหลังเราที่ตบอัดตบอัดอย่างเดียวเลยซึ่งก็ปิดแมตช์ไปได้อย่างสวยงามด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ สกอร์เดิมเลยนะครับและก็ทำให้สามารถเก็บชัยชนะได้อย่างเด็ดขาดและก็ยอดเยี่ยม สองต่อหนึ่ง เกมโดยสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบ สี่ ทีมหรือว่ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับเตรียมพบกับเฟยหยางเจ๋อกับหวงดองปิงคู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการและก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกจากจีนเช่นเดียวกันแม้การเจออันดับหนึ่งของโลกจากจีนเนี่ยมันเป็นแมตช์ที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะเหมือนเป็นเกมนัดชิงนะถ้าเกิดว่าเราสามารถชนะมือวางอันดับหนึ่งของรายการและก็มือวางอันดับหนึ่งของโลกได้เนี่ยเกมนัดชิงเรามีลุ้นที่จะไปเจอมือวางอันดับสองของโลกและก็มือวางอันดับสี่ของโลกที่เหมือนเราเคยเจอกันมาแล้วและเราก็เคยชนะมาแล้วเช่นเดียวกันรายการนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเป็นรายการที่มีเงินรางวัลรวมกว่าสามสิบล้านบาทถ้าเกิดว่าชนะได้อีกก็โกยเงินไปรัวๆสำหรับคู่ของไทยเรานักกีฬาไทยเราโดยก่อนหน้านี้ครับย้อนไปดูผลงานของบาสเดชาพลกับน้องเฟรมสุพิศรากันหน่อยนะครับโดยในรอบสามสิบสองเป็นไทยเราตัดกับไทยเรานะครับก็เป็นคู่ของเดชาพลกับน้องเฟรมเนี่ยเจอกับคู่ของสุภักกับนิชาซึ่งก็เป็นบาสเฟรมเอาชนะไปสองต่อหนึ่งเซตหลังจากแพ้ไปก่อนในเซตแรกนะครับหลังจากนั้นพอเข้ารอบมามาเจอคู่ของไต้หวันกันอีกนะครับก็เป็นหงเว่ยกับนิโคกอนซาเลสซึ่งก็เป็นบาสเฟรมที่เอาชนะไปได้อีกสองต่อศูนย์เซตด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ยี่สิบสองต่อยี่สิบส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายก็เป็นรอบที่หนักหนาสาหัสเลยเพราะว่าเซตแรกเราแพ้ไปก่อนแต่ว่ามาแซงได้สองเซตสุดท้ายนะครับก็ทำให้ผ่านเข้ามาสู่รอบสี่ทีมมาเจอกับเต็งหนึ่งของรายการที่เขาเองในรอบสามสิบสองนั้นเอาชนะหมิงเชลู่คู่ของไต้หวันมาสองต่อศูนย์เกมนะครับและก็ชนะคู่ของเกาหลีสองต่อศูนย์เกมรวมไปถึงชนะคู่ของญี่ปุ่นได้ด้วยนะที่เป็นมือวางอันดับแปดของรายการเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์เกมอีกต่างหากถือว่าฟอร์มดีมากนะครับแน่นอนว่าการโคจรมาเจอกันรอบนี้มันจะดุเดือดและก็เป็นแมตช์ที่ต้องติดตามตื่นตาตื่นใจตอนนี้เนี่ยน่าจะเหลือเพียงแค่คู่สุดท้ายของไทยเรานะครับเพราะว่าทั้งวิวกลวุฒิก็ตกรอบไปแล้วหรือว่าอีกคนนึงในประเภทหญิงเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบแปดทีมเนี่ยหมิวพรปวีเนี่ยมือวางอันดับเจ็ดของรายการและก็เป็นอันดับเจ็ดของโลกก็เจอกับมือวางอันดับสามของโลกจากญี่ปุ่นก็แพ้ไปสองเกมรวดนะครับส่งผลให้จบเส้นทางรอบแปดทีมในแบดมินตันเจแปนโอเพ่นซึ่งนั่นก็หมายความว่าเหลือเพียงแค่คู่บาสเดชาพลกับคู่เฟรมอภิสราที่เราต้องลุ้นกันเลยโดยจะแข่งขันกันในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้เริ่มแข่งขันในเวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไปและก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยที่เราจะสามารถคว้าแชมป์ได้อีกหนึ่งรายการเพราะทั้งบัสและก็เฟรมเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าชิงรายการไหนจะไม่ค่อยพลาดเลยสำหรับปีนี้เรียกว่าเป็นปีทองอย่างแท้จริงนะครับในรอบสี่ทีมสุดท้าย มาลุ้นมาตามเชียร์กันว่าใครจะสามารถผ่านเข้าชิงได้สำเร็จไปเจอกับมือวางอันดับสองและก็มือวางอันดับสี่ของโลกรอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับผมเองก็เชื่อว่านักกีฬาไทยของเราจะมีแรงฮึดทันทีเมื่อการแข่งขันเกิดขึ้นและก็มีเสียงเชียร์จากแฟนๆรวมถึงต่างประเทศเนี่ยยังให้การชื่นชมยังให้การยอมรับกับคู่แบดมินตันของไทยเราด้วยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแบดมินตันเจแปนโอเพ่นแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย